หนูไม่ได้แอบมองค่ะ
เสียมารยาทมากเลยรู้ไหมลูก คุณอาเขายังรู้สึก
หนูไม่ได้เป็นคนแอบมอง
ถ้าลูกไม่ได้มอง แล้วใครจะมอง ไม่ต้องเอาพี่ตุ๊กตามาอ้างเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดเลยนะ แล้วแม่ก็รู้นะ ว่าดึกๆลูกชอบมาแอบดูแม่ จะมาทำให้แม่กลัวใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่อย่าไปขึ้นเสียงกับแม่นะ
ก็แม่ไม่เคยฟังหนูเลย ไม่มีใครเคยยอมฟังหนู มีแต่คนถามว่าหนูโกหกโกหก
แล้วโกหกจริงหรือเปล่าเล่า
ไม่จริง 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 ไม่จริงไม่จริง
นี่ยังจะมาเถียงอีกเหรอ ยังจะมาเถียงแม่อีกเหรอฮะ
ไม่จริง ไม่จริงแม่ ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงไม่จริง
ลูกปู
ไม่จริง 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 ไม่จริง
ลูกปู
ไม่จริง
ลูกปูเงียบได้แล้วลูกหยุดร้องได้แล้วลูก
ไม่จริง ไม่จริง
ลูกปู
ไม่จริง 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 ไม่จริง
ลูกปูเงียบได้แล้วลูกหยุดร้องได้แล้วลูก
ไม่จริง
แม่ลูกเขาเล่นกันนะจ๊ะ ศาสตร์
เล่นกันแรงขนาดนี้เลยเหรอครับ
นั่นแหละจ้ะขอบใจมากนะจ๊ะที่อุตส่าห์ลำบากลำบนมาส่งน่ะนะ
ยินดีครับ
จ้ะ ใจจ้ะ
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
ไม่จัดการกับลูกได้สักทีนึงโอ้ย บ้าตาย อับอายไข่ขี้หน้าจริงเฮ้ยประตูนี่เปิดได้
ประสาททั้งบ้าน ใครได้ไปเป็นลูกเมียแล้วก็กรรม
รู้ไหมว่าฉันอับอายไข่หน้าเขาแค่ไหน
ก็ถ้าแม่ให้ลุงแหวงมารับแบบทุกครั้ง แม่ก็ไม่ต้องอับอายขายหน้าหรอกค่ะ
นี่ยังจะมาย้อนอีก ลูกแกก็เหมือนแกไม่มีผิดเถียงคำไม่ตกฟาก
สุงไม่เข้าใจทำไมต้องให้คนคนนั้นมาส่งด้วย
ก็เพราะว่าแกไม่ไปรับฉันไง
ตัดสาเขาก็ต้องกลับบ้านของเขานะคะ
แกขับรถเป็นใช่ไหม ฮะ
หนูบอกแล้วไงคะ ว่าหนูจะไม่ขับรถตั้งแต่วันนั้น
โอ้ยมันถึงได้ลำบากไปทั้งบ้านนี่ไงขับรถเป็นแต่ไม่ขับเหตุผลบ้าๆ
คุณยายค่ะ นี่ตุ๊กตาปวดหัว หนูก็ปวดหัวเหมือนกันค่ะ
เห็นไหมเพราะแกเนี่ยแหละเป็นแบบนี้ไงลูกแกถึงได้คุยกับตุ๊กตาได้นี่ไงฮะ เอ้า
น้องบู อย่าเถียงคุณแม่รู้ไหมลูก แม่ก็มีเรื่องยุ่งยากใจมากพอแล้วรู้ไหมคะ
ทำไมไม่มีอะไรเข้าใจหนูเลย
น้องบู
หนูปวดหัวมากหนูอยากกินยา
แม่จ๋าเขาบอกแล้วไงลูกว่ากินยามากๆมันไม่ดีนะคะ เอาอย่างนี้ยายจะให้นอนลูกนะปวดหัวจะได้หายไงลูกนะ ยายห่มผ้าให้นะคะ
คุณยายเอาพี่ตุ๊กตาให้หนูได้ไหมคะ
อ๋อ แม่จ๋าเขาห้ามมันไม่ใช่เหรอลูก
นะคะ
ก็ได้ถ้าอย่างนั้นยายจะทำเป็นว่าไม่ได้ยินที่แม่บอกนะ <laughs> อย่าร้องไห้นะคุณเก่ง นี่เอาไปจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า คราวนี้ก็นอนได้แล้วนะลูกนะ <laughs> มา
บัคกะบูอินเตอร์